สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะก่อนอื่นนะคะเรามาสรุปแนวทางกันก่อนนะคะของวันที่สิบนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันที่สิบเอ็ดนะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะพี่น้องจ๋าเจ็ดสองนะคะ เจาะไม่เข้านะคะแต่ตารางกำลังวันมานะคะพี่น้องจ๋า เจาะไม่เข้าตารางกำลังวันเข้านะคะเจ็ดสองสวยงามนะคะ ส่วนเจ็ดแปดนะคะก็หลุดไปนะจ๊ะนอยพิเศษนะคะ ห้าเก้านะคะก็หลุดไปนะคะ ส่วนเจ็ดห้าก็หลุดนะคะล่างตัวเด่นมานะคะตัววิ่งมานะคะเจ็ด ส่วนนอยปกตินะคะเจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดแล้วก็หนึ่งนะคะตารางกำลังวันมานะคะถ้าใครจับคู่ได้จับคู่เป็นนะคะ แอดมินก็ย้ำเสมอเลยนะคะ ตัวนี้หลุดนะคะส่วนหกเก้านะคะ หกเก้ามานะคะพี่น้องจ๋ามาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะหกเก้า ส่วน วี ไอ พี นะคะห้าเก้านะคะก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่างสองหกก็มานะคะสองหกหกสองทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะพี่น้องจ๋า สรุปก็คือเข้ามาสองนอยนะคะ นอยปกติมาล่างนอย วี ไอ พี ก็เข้าล่างนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะคะเรามาฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า วันที่สิบเอ็ดนะคะเดือนแปดนะคะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเขียนแล้วจะซูมให้เห็นใกล้ๆนะคะวันนี้นะคะแอดมิน ให้เด่นไปที่ สองนะคะวันนี้ชอบสองนะคะ จะรูดสองไปเลยนะคะพี่น้อง ที่จริงสามก็ชอบนะคะ เรามารูดสองกันนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีสี่นะคะเอามาเป็นสายวิ่งนะคะสี่ก็ชอบสามก็ชอบนะคะลองดูนะคะพี่น้องจ๋า ศูนย์ เก้า นะคะ เอา สูตรสามนอยมัดรวมลืมให้ตารางกำลังวันพี่น้องสำหรับสายวิ่งนะคะ ลืมจริงๆเลยไปหมดแล้วสมองสมองแอดมินนะคะ เรามารูดสองนะคะ ก็จะมี สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า นะคะ ตัวที่แอดมินเน้นให้นะคะ ตัวที่เน้นแล้วก็ตัวที่ชอบนะคะ ก็จะมี สอง ห้า สอง สาม สอง เก้า สอง หนึ่ง แล้วก็จะเป็น สอง เจ็ด นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ ตัวที่เน้นให้นะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า โปรดใช้สติในการรับชมเด้อพี่น้อง จะได้กินมาม่าหรือปลากระป๋องบ่พี่น้องจ๋า ขอให้ได้กินของแซ่บๆอร่อยๆเนาะพี่น้อง อย่าลืมไปกลับนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า